นี่คือ ตอนนี้เราจะไปม่อนแบรี่นะครับ ม่อนแบรี่อยู่โป่งแยงนี่เองนะครับ ดูทุกคนนะฮะดูวิวดอยทางโน้น
ปลูกราสเบอร์รี่ที่ใหญ่ที่สุด
อ๋อม่อนม่อนแบรี่เนี่ยคือเขาปลูกราสเบอร์รี่เหรอ
ใช่ ปลูกราสเบอร์รี่ที่ใหญ่ที่สุด แบล็คเบอร์รี่ก็เยอะ แต่หลักๆเป็นราสเบอร์รี่นำเข้า
อืม
เป็นพันธุ์ลิขสิทธิ์อ่ะ
นี่นะครับสวนม่อนแบรี่แวะเลยเชิญชิม
แต่ช่วงนี้ ไม่มีชิม
ม่อนแบรี่
ช่วงนี้กำลังเปลี่ยนถ่าย
อืม
อันนี้เป็น
อืม
เป็นช็อป
เนี่ยครับม่อนแบรี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรข้างใน อ๋อ มีพวกอะไรให้ชิมฟรีด้วยนะครับตอนนี้ อืม ก็จะมีพวก ที่เดินเล่นอะไรต่างๆนะ พวกกระต้งกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดู วิ่งมาหมดเลยน้องหิว น้องหิวนะครับ น้องหิว วิ่งมาหมดเลยมามามาด้านนี้ไม่ได้เอาอะไรมาให้เลย ไม่ได้เอาอะไรมาให้เลย มีไก่เขาเรียกว่าไก่อะไรวะ อ่า ดูดูดูน้องหิวนะครับ ไม่ได้เอาอะไรมาให้เลย ไม่ได้เอาอะไรมาให้เลย อืม เนี่ยก็มีที่ให้แบบเดินเล่นนะครับ นี่คือม่อนแบรี่นะครับ มีวงมีวิว นะฮะ บ้านไร่ไอนารา แบบกระต่ายอย่างเยอะนะฮะ กระต่ายอย่างเยอะเลย อ๋อเขาก็จะมีกฎกติกามารยาทอะไรต่างๆนะครับ ในการเข้าไปในม่อนกระต่ายนะครับ สามารถเข้าไปได้ด้วยนะครับอู้ดูดูดูตา ตาน้องแต่ละคนแต่ละตัว ดูดูดู <laughs> ดูตัวนั้นเด้อนั่ง ดูดูดูเขานั่ง อืม ครับ ดูตาแต่ละคนนะ ดูตาแต่ละคน ไม่ได้เอาอะไรมาให้กินเลย ไม่ได้เอาอะไรมาให้กินเลยนะครับ อืม น่ารัก อืม ดูดูดู ไก่นี่อ้วนมากเลย ดูน้องแต่ละคนนะครับ ดูน้องแต่ละคน เยอะมากเลย ไม่รู้เขาออกลูกกันหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ไม่รู้เขาผสมพันธุ์กันหรือเปล่า แต่ไม่ใช่กระต่ายบ้านๆนะครับ เป็นกระต่ายพันธุ์นะเนี่ย อืม น่ารักนะครับ